บูลย์ ดราม่าไม่จบ กระต่ายโพสต์คลิปถ่ายแบบลูกชาย ไม่วายโต้กันนัว กระต่าย พรรณนิภา ภรรยาครูไพบูลย์ แถลงข่าว ประกาศความสัมพันธ์พร้อมทั้งเปิดตัว น้องเพลินเพลง ลูกน้อย ก็ตกเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์มาตลอด ล่าสุดแม่ลูกอ่อนโพสต์คลิปลูกชายน่าเอ็นดูขณะถ่ายแบบ พร้อมทั้งแคปชั่นสุดน่ารักลูกน้อยด้วยว่า เต้าเพลินเพลงของแม่รักเธอที่สุด ไม่วายเกิดดราม่าเมื่อมีแฟนคลับและคนเข้ามาชื่นชมความน่ารักของเด็กน้อย และขอโฟกัสที่ผลงานกระต่ายไม่ขอยุ่งเรื่องส่วนตัว ขณะที่ชาวเน็ตอีกมุมก็ถล่มต่อว่าสาวกระต่ายรัวๆเช่นกัน โต้ตอบกันนัว